บรรยายหน่อย วันนี้ที่เท่าไหร่ ไม่พูดอะไรหน่อยเลย วันนี้วันที่ 17 กันยายน 2559 เมื่อวานวันที่ 16 ไปไหนมาเร็ว อะไรเล่าบรรยายหน่อย วันนี้ เอ้ยเมื่อวานวันที่ 16
ได้อยากอ่านก็อ่านเอง
วันที่ 16 พาแพนด้า ท่านลูกกวาด
นม
ไปทำนม ไปผ่าตัดราวนมออก เพราะว่าเป็นเนื้องอก การผ่าตัดทำกับหมออะไรเร็วบอกเร็ว
เฉลิมขวัญ
อะไรนะ
เฉลิมขวัญ
หมอเฉลิมขวัญหมอที่ผ่าเหรอ แต่ว่าแอดมิดกับหมออารยาพรใช่ไหม ก็ผ่าตัดตอนได้ผ่าตอนประมาณบ่าย
สอง
สอง การผ่าตัดเป็นไปด้วยดีประมาณบ่าย 3 โมงกว่าก็เสร็จแล้ว แต่ไม่มีใครโทรมาบอก ก่อนผ่าตัดก็มีการเตรียมพร้อมโดยการ ให้น้ำเกลือแล้วก็ วางยาสลบแล้วก็ถอนขนใช่ไหม
สองเลือด
เขาเรียกอะไรนะ
โกน
โกนผม ตอนช่วงผ่าตัดก็มีเสียน้ำตาเล็กน้อย ด้วยความเป็นห่วง ตอนนี้ท่านฟิล์มก็ เป็นผู้นำพา
จะหลับแล้ว
<laughs> ไม่ใช่ ทริปนี้ก็เป็นรถท่านฟิล์มนำพามา
เฮ้ยตรงตำรวจ ตรง
ทุกคนหันหน้ากันหมดเลย
ป้อม มี Wi-Fi ไหมอ่ะ
ไม่มีใครสนวิดีโอพี่ดึกเลยอะ
ใช่ ดูป้อมตำรวจดิ
อะไรนะ
แก่แล้ว
แต่วันนี้ไม่ใช่วันที่ 16 วันนี้วันที่ 17 คือวันที่
ก็พูดไปแล้วตั้งแต่ต้น
<laughs> ตอนนี้คือกำลังมุ่งหน้ากลับไปที่จังหวัดเลย ภูมิลำเนาของแพนด้าตอนนี้ เดี๋ยวกลับไปวิ่งเล่นต่อ อุ้ยต้อง10 นาทีเนี่ย